กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผมก็อยู่บรรยากาศก็ วัดเขาช่องลมครับตอนนี้ก็เรามาขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณ ท่านได้ตั้งสง่าอยู่ตรงนี้ สวยงามครับแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากที่เราเคย มาขอพรมาเราก็มารอบที่3ครับวันนี้เป็นรอบที่3ที่เราได้มาขอพรท่านแล้วก็มาแก้บนที่เราเคยบนท่านไว้ เนี่ยตอนนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดล้วงไหครับนี่ ขอให้ล้วงไหล้วงปิงปองล้วงเพื่อเสี่ยงโชค ดูหนูน้อยหนูน้อยได้อะไรวันนี้
อะไรมาทั้งสามเลยเหรอ
ได้อะไรบ้างได้ตัวเลขอะไรบ้าง อ่านดิ8อะไร825เหรอ
825
825หนูน้อยได้825อ้าวเขาใคร
อันนี้
เอาใส่คืนจ้า
ใส่คืนเลย
เฮ้หนูน้อยได้825ก็เลขสวยครับ ก็ได้เท่ากับเหมือนกันกับหางประทัดของผมเลยครับ825ของผมหางประทัดของผมวันนี้ได้125ทะเบียนรถผมเลยครับ125 1245ก็ คล้ายๆกันเป็น125เท่ากับผมเลย ก็ให้ดูบรรยากาศนะผู้คนก็มาจับเสี่ยงโชคกัน ตรงนี้ก็เป็นล้วงปิงปอง เพื่อเสี่ยงดวงครับ เดี๋ยวผมจะเสี่ยงดวงให้ทุกท่านได้ รับดูนะครับนี่ ผมจะกลับใช่ ลูกแรกครับลูกแรก มาแล้วครับ1ลูก2ครับ3 9ครับ139แต่ว่าเลขหางประทัดของผมเป็น125มาดูบรรยากาศครับผู้คนมากมายครับนี่ครับ ก็ให้ไปดูใกล้ๆนะครับผู้คนก็มาไหว้แก้บน เอาดอกไม้ผลไม้ดอกไม้ ผมก็ ไปถึงผ้าแดงแต่ว่าอยากไปจับฐานของท่านแต่ไปไม่ได้ครับ <laughs> แล้วก็มาจับขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองครับ นี่ครับผู้คน ให้ดูผู้คนครับมากมายเยอะ เยอะจริงๆครับแน่นครับไม่มีที่ว่าง ผู้คนมากมายครับไม่มีแทบจะมีที่ว่างเลยครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการ
ใครที่ อยากมาหรือว่าก็มาไม่ยากนะครับ
นะในวันนี้นะคะ 10,000 นัดหมดแล้วนะคะเหลือ
ถนนเส้นทางดีที่จอดรถสะดวกสบาย
แต่ 2,000 นัดนะคะ 5 กล่องนะเราจะใช้ประทัด 2,005 กล่องนะคะก็จะได้ 10,000 นัดพอดีราคาเดียวกันนะคะ 2499 แถมสังฆทาน1ชุดพระไตรจีวรนะคะแล้วก็น้ำแดง1 แพ็คนะสำหรับ 10,000
ครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเลขกำยาน นะ
และท่านใดนะคะที่จะถวายแก้บนปู่นะคะ
เลขกำยานธูปแดง ที่เราจุด
3,000 นัดตอนนี้เราก็ใช้
ขอพรท่าน
2,000 นะคะ 2 กล่อง
นี่ครับ
ซึ่งเราจะ
ให้ดูกระถางธูปครับดู
ให้ราคาอยู่ที่ 1,000บาทนะคะสำหรับ
ผู้คนมากมาย ได้จุด
ชุดประทัด 3,000 เราอยู่ที่
เสียง
899 นะคะหรือ 900 นะเราก็จะได้1ถาด1ประทัด1ถาดกับ2ประทัดค่ะนะท่านใดที่
เดี๋ยวให้มาดูตรงนี้เราจุดกระถางธูปแล้ว ไหนอ่ะ ศูนย์นี่เหรอ
อะไรก็ไม่ทราบครับ
สำหรับถาดนะคะ 99 ค่ะปัจจัยหยอดตู้หยิบถาดหยิบดอกไม้ด้านข้างนะคะเสา
ยกอย่างเดียวครับ ผมเป็นนายกครับ
<laughs>
ไฟเลยค่ะนะ1ถาด1ประทัดสำหรับ 399 นะคะ
ใครถามอะไรไม่ทราบครับ
1,000 นัดค่ะ
อ่า
ไม่รู้บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ ป้าครับ ป้าเลย ไม่ต้องเปิดฝา เมื่อกี้นี้เจอสาวคนหนึ่งเขาบอกหนูจะเปิดจะทำไม
<laughs>
มึงเปิดไปเลย ขออนุญาตครับ
นี่ครับโอเคครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
เขาก็รู้ว่าเราเหนื่อยเนาะ เขาก็ทำ